ผู้ให้ใจเป็นบุญเป็นกุศล ผู้รับ สิ้นกิเลสหรือยัง หรือปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางหรือไม่ ถ้าเราไปใส่บาตรทำบุญผู้ประพฤติปฏิบัติทำเพื่อละเพื่อวางเพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนั้นแลพวกลูกหลานได้บุญมากได้อานิสงส์มาก หากยังไม่สิ้นกิเลส แต่ก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากมีในพระสูตรนี้ ยิ่งทำบุญกับผู้ที่บรรลุมรรคผลขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงและสูงสุด ประมาณไม่ได้แห่งทรัพย์สมบัติ หากไม่เป็นวิบากกรรมเก่าตั้งแต่ใน อดีตชาติส่งผลปัจจุบันชาติที่หนักสาหัสชะกันที่เป็นครุกรรม ก็จะสามารถสำเร็จผลในปัจจุบันไม่สงสัย วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้าก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ด้วยการทำบุญ ทานบารมี พร้อมด้วยศีลบารมี ทางศีลห้าและศีลแปดสมบูรณ์บริบูรณ์ ประพฤติปฏิบัติตนดังพรหมอพรหมจริยา ทำใจเป็นดังพรหมเป็นปกติ ทำใจไม่ให้มีเพศ ทำใจให้ ทำลายกามราคะ ทำใจเป็นปกติเป็นกลางๆ ไม่ให้จิตมันไปยึดเพศหญิง ไม่ให้จิตมันไปยึดเพศชายอพรหมจริยา ตัดสินปัญหาให้ได้ ผู้นั้นจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากด้วยศีลบารมี เพราะทานบารมีทานนะทานบารมีก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนี่นี่ก็ศีลบารมีเรานี่ให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ ปฏิบัติ ใจแบบพรหมปฏิบัติตัวดังพรหมปฏิบัติแบบไหนก็ปฏิบัติในศีลแปด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกามราคะ ตัดสินปัญหาให้ได้ มีอะไรดีนั่น กามทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย กามทำให้จองรางจองผานจองกรรมจองเวรเกิด กามทำให้เข้าสู่ทุกขติภูมิมากกว่าสุคติภูมิ กาม ทำให้ภพชาติยาวนานจนประมาณไม่ได้ ในอนุบุพพิกถาห้าพระพุทธเจ้าเทศถึง โทษแห่งกาม เทศถึงอานิสงส์ แห่งการออกจากกามได้ เห็นไหม เทศตั้งแต่เริ่มต้นในอนุบุพพิกถาห้า เรื่องทานเรื่องรักษาศีล เรื่องสวรรค์ แล้วเรื่อง ที่มีความสุข อยู่บนเทวโลก แล้วก็เรื่องที่พระเจ้าพูดถึงเรื่องกามที่สมควรที่จะละที่จะวาง มีความสุขแล้วได้อะไร ก็ได้แค่นั้น มีเมีย หรือมีคนบำรุงบำเรออยู่ในเทวโลก แล้วตายเป็นไหมตาย ถึงกาลเวลาก็ตายสามสิบหกล้านปีมนุษย์ ก็ต้องตาย หรือไม่ถึงเดือนก็มีแล้วแต่วิบากกรรม แล้วแต่บุญที่ขึ้นสู่เทวโลก ได้แค่ไหน บางทีก็ ไม่กี่วัน บางทีก็ไม่กี่เดือนบางทีก็ไม่กี่ปีเหมือนกับโลกมนุษย์ บางคนก็ตายตั้งอยู่ในท้อง บางคนก็คลอดออกมาค่อยตาย บางคนก็โตขึ้นมา ไอ้บางคนก็ได้หลายวันบางคนก็ได้หลายเดือนและก็หลายปีเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือแก่ค่อยตายก็มี แล้วแต่เทวดาก็ไม่เกินกันนะ เทวดาที่กิ๊กก๊อกไม่มีบ้านอยู่ก็มี ต้องไปเอา หมู่เอาพวกเอาบ้านคนอื่น คือไปขออยู่กับวิมานของคนอื่น ก็ไม่เห็นว่า มีความสุขสะอาดสะอ้านเหมือนมหาปรินิพพาน แม้นพรหมโลก จะอยู่ในฌานในญาณมีความสุขมีปีติเป็นอาหาร แต่ทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากมีเหมือนพกาพรหม ไหนละความสุข